สวัสดีค่ะ มาพบกับการจัดดอกไม้แจกันถวายพระนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเริ่มจากการลงใบไม้ให้ทั่วโอเอซิสก่อนเลยค่ะ แล้วใช้ดอกมัมนะคะ ในการปักโค้งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็ปักด้านบนก่อนและตีกรอบด้านข้างและด้านล่างนะคะ เมื่อเราได้กรอบที่สวยงามแล้ว เราก็จัดการปักดอกไม้ด้านในให้เต็มเลยค่ะ ปักไปเช็คไปนะคะ ตรงไหนโหว่ตรงไหนต้องแซมนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ดอกสเปรย์คาร์เนชั่นสีชมพูนะคะ สีหวานละมุนมากเลยค่ะ ปักกระจายกระจายแค่รอบๆนะคะ จากนั้นเราก็เก็บความเรียบร้อยด้านหลังด้วยการแซมใบพุดให้เต็มนะคะ และเราก็แซมเก็บรายละเอียดงานด้วยดอกยิปซีนะคะ เราจะแซมวิธีด้วยการกระจายกระจายให้รอบประมาณ สี่ห้า จุดนะคะ และปักให้เสมอดอกมัมนะคะ ไม่พุ่งโด่งนะคะ เราหมุนเช็คความละเอียดอีกครั้งนะคะ ด้วยการหมุนรอบๆนะคะ จากนั้นก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ